ติดอ่างบาร์เทนเดอร์
สวัสดีครับวันนี้พบกับติดอ่างบาร์เทนเดอร์นะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนู อาโวคาโดรีมิกครับผม เอาพี่จะเอาแบบทุบใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไอ้อาจจะมึงทุบกับพื้นอีก
อ่ะ นี่ครับใส่น้ำแข็งเข้าไป ปึ๊บเสร็จแล้ว ใส่นี่ครับ นม
รส
ไวท์มอลต์
หมอ อ่า
อ่าใส่ไปเลยครับ
นมไว้มอล
นี่อะโวคาโดที่ผมหั่นไว้ เอาไปแล้วก็ต้อง
feel ตลกเยอะนะ โอ้โหเป็นไงเฮ้ยนี่ซอยเหมือน
ไอ้เหี้ยมึงซอยเป็นขิงเป็น
เออ
กัญชาเลย
อ่ะ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ปึ๊บ
ตกใจ มีตกใจเรื่อง
ตกใจด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้นาน
ปั่นอ่ะ
ใส่ลงไปเลย อือหือ อือหือ
เออนี่มันมันมีสองแบบคือ คืออะไรเออคืออะไร
อืมเหม็นเขียวเนี่ย เหมือนไม่กินถั่ว
เออ อ่ะ พวกพี่กลัวเหม็นเขียวใช่ไหม
นี
มันก็เลยมีนี่เป็น
่
mixed berry น้ำ mixed berry ไปเลยครับ
อืม
โชะ
อืมท้องเสีย
มันเป็นเมนูสาย clean พี่เออและที่ขาดไม่ได้ครับนี่
เอ้ย
น้ำเกาหลีของเราใส่ไปเลย ครึ่งช็อตพอเพราะอันนี้มันเป็นเมนูสาย clean ไม่ต้องใส่เยอะ อุ้ย
เออต่อต่อได้เลย
อุ้ย
ได้เลย ชอบกินพริกอ่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วครับนี่ตกแต่ง
เอาละฮะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้นะฮะสมัครง่ายเล่นง่ายการันตีจ่ายโคตรไว มีครบทุกเกมบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ นี่เลยอย่าลืมนะฮะแอดขับเจ็ดอย่าลืมนะฮะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแอดขับเจ็ดครบเบ็ดเสร็จทีเด็ดตัวจริงนะฮะอย่าลืมนะฮะ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยนะแต่อะโวคาโด แข็งไปหน่อย
ฝัน
เฮ้ยแสดงว่าอร่อยจริง
อืม
มันเป็นนมใช่ไหมล่ะ
อืม
เฮ้ย
อ่ะ
โอเค
ไปลองทำตามนะเนี่ย
นมแล้วก็มี
แล้วก็ชอบด้วยนะเนี่ย
เปรี้ยวๆเบอร์รี่เนี่ยไอเนี่ยแทบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเลย
เนี่ย อ่า นมดับหมด
เออ
อ่ะ นี่อย่าลืมไปลองทำตามนะครับ
ถ้าอะโวคาโดสุกห่ามกว่านี้อาจจะหอมหวานละเอียดกว่านี้
เมนู อ่า อาจจะแบบกินอะโวคาโดอาจจะ
ตีขึ้นจมูกเลย
ตีว่ะ อ่ะ ไปลองทำตามกันดูนะครับ อาโวคาโดรีมิกซ์ นี่ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ครับ ไป
อืม
ติดอ่างบาร์เทนเดอร์